ครับ ก็สวัสดีครับ พบพ้อกับบ่าวหนึ่งคนหมานพี่น้อง ตอนนี้อยู่วัดถ้ำผาแด่นนะครับ จังหวัดสกลนคร เอาไพหญ้ามาลงพี่น้อง เบิ่งฝนตกพายุโนรูนะครับ เอาได้บ่ ตรงมาก่อน ตรงมาก่อน ตรงมา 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 อ่างเลย บานอ่างเลย เลย มาเลย มาเลย เลย ไอ้ มาเลย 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 มา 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 มาเลย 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 ว้า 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 โอเค โอเค เรียบร้อยครับ 5,000 นะครับ 5,000 แผ่นพี่น้อง ครับ ศาลาใหญ่นะครับ ศาลาใหญ่พี่น้อง วัดถ้ำผาแด่นครับ จังหวัดสกลนคร ขอบคุณพระอาจารย์ที่สั่งไพหญ้านะครับ โอเคครับ โอเคครับ ศาลาใหญ่นะครับ วัดถ้ำผาแด่นครับ ติดกับลานจอดรถนะครับ ลงไพหญ้าพี่น้อง ลงซอยกันเด้อ พี่น้องสกล ใครต้องการไพหญ้าก็สั่งได้ครับ มีไพหญ้าแฝก ไพหญ้าคาพี่น้อง โอ้ย ฝน มื้อนี้วันที่ 29 ครับ 29 กันยานะครับ โนรูนะครับ นู่น แดดปือๆ ริดมาแล้วครับ โอเคครับผม เดี๋ยวพาให้เบิ่งเป็นระยะระยะครับ เบิ่งไพหญ้าเฮาสิงามส่ำใดเนาะ อาจจะอีกเที่ยวสองเที่ยวแล้วครับ กำลังแก้เชือกครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว เอาตะเครื่องรถ อีกครึ่งรถ ฝนจะมาแล้วครับ ใกล้ความเป็นจริงแล้ว ไม่ไฟ พี่นับถือบ่น้อยเนาะ หญ้าเหลือ500บ่เนาะ 5,000ครับ มองด้วยตาเปล่าแล้วไม่พอนะครับ บ่พอหรอกพี่น้อง อาจจะหลักหมื่น หลักหมื่นนะครับ น่าสิมาอีกรอบสองเที่ยวผมว่า5,000ครับแผ่นสุดท้ายครับพี่น้อง
หางานได้เลย
เรียบร้อยครับ ล็อตหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ
ต้นไปมั่ง
มุงไปก่อนครับ
ต่อมหมดเลย ว่าเฮามักใส่ขาเลย
นี่
นี่
ยอดเสซอดใส่ไต
สอดใส่ไตนะ สอดมัดไปเลย มันก็ดึงกวนไปเลย